สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคน สวัสดีน้องยู สวัสดี น้อง ไอ ดี เค สวัสดีครับ อ่า พี่เจ อยู่กับพี่เจ มาตาน สวัสดีจ้ะน้อง อ่า Hello Hi มีซ่า น้องครีม สวัสดี สวัสดี อยู่กับพี่เจเนาะ พี่เจก็มาอยู่ที่ตลาดเนาะ ตลาด ก็มาอยู่กับพี่เจที่ตลาดเนาะครับ ครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับพี่เจ พี่เจอยู่นี่มาเปิดนะ สวัสดีครับ นี่อยู่กับพี่เจเนาะ พี่เจก็อยู่ที่ตลาดนะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดี อ่า สวัสดีครับ อ่าเขาเรียกตลาดสนามมวยไนท์พลาซ่าเนาะ ข้างบิ๊กซีสองจังหวัดฉะเชิงเทราครับทุกคน สวัสดีครับ Hello Hi my name is J นะครับ for the channel Ji Family อ่าครับ บรรยากาศ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี Hello Hi my name is J ครับ my name is J for the channel Ji Family ครับผม น้องบอกเคยไปครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็อ่าอยู่กับพี่เจเนาะ บรรยากาศประมาณนี้เลยเนาะ ตัดไปกล้องหลังครับผม สวัสดีครับ Hello Hi สวัสดี สวัสดี นี่ครับ บรรยากาศประมาณนี้เลยครับ เราอยู่ที่ตลาดเนาะ ที่ตลาดบรรยากาศก็ เอ่อยามเย็นๆครับ ยามเย็นๆก็เขาก็มาจับจ่ายใช้สอยกันเนาะครับผม คนเยอะครับ คนเยอะมาก คนเยอะมาก คนที่ตลาดเยอะมากครับ อ่า ร้านค้าก็เยอะนะทุกคน ร้านค้าเยอะครับ กับข้าวอร่อยสุดๆไปเลย ของกินของใช้ครบวงจรนะครับ
ลูกชายไปเลย
ตลาด
ลูกชายผมไปนั่นนั่นนั่น
สนามมวยไนท์พลาซ่า ข้างบิ๊กซีสอง จังหวัดฉะเชิงเทราครับ คาวานวรานปิดไว้ อ่า ปิดไลฟ์เร็วจัง น้องออมสวัสดี น้อง อ่า ใบ ใบ อ่า น้องใบแก้วใช่ไหมครับ สวัสดี อาร์มสวัสดีจ่ายูครีม สวัสดีทุกคน สวัสดีสมคิด น้องครีม สวัสดีทุกคน สวัสดีอยู่กับพี่เจเนาะ พี่เจอยู่ที่ตลาด พี่เจครับยูสวัสดี สวัสดีครับ ผมน้องน็อต น้องน็อต สวัสดีครับ อ่า น็อต น้องน็อต สวัสดีจ้าน้องตาล ช่องผมครับ สู้ๆครับผม สวัสดีสวัสดีครับ น้องใบข้าวน้องตาลน้องไอดีเคน้องยูสวัสดีทุกคนสวัสดีอยู่กับพี่เจครับพี่เจก็มาขายของที่ตลาดเนาะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคน สวัสดีอ่ามาขายของเนาะพี่เจก็อยู่ที่อ่าบิ๊กซีสองนะครับ
จะเดินไปแล้วนะครับ
ครับ สวัสดี
ท่านที่ยัง
น้องอาร์มน้องสมคิดสวัสดีทุกคน สวัสดีครับ
ที่ยังไม่ได้ถ่าย
อยู่กับพี่เจเนาะอยู่กับพี่เจเนาะ
อ่าพรุ่งนี้มาก็ได้เมื่อไหร่
โอเค
ที่ออฟฟิศตลาดนะครับ ถ้า
อ่าหนูดูพี่ทุกวันเลย น้องแคทแนปสวัสดี น้องใบข้าวสวัสดีจ้ะ น้องน็อตสวัสดีครับ น้องอาร์มกัดยังไม่มาเหรอกัดยังไม่มาเลยครับ ผมกัดมาคอมเมนต์พี่เจแล้วละกัดน้องใสอ่าทำการบ้านอยู่นะครับ อาร์มสมสมคิดทำไม สวัสดีทุกคนสวัสดีอยู่กับพี่เจพี่เจพี่เจ บรรยากาศตลาดนัดเนาะอ่าวันนี้วันนี้อากาศดีครับ วันนี้อากาศดีทุกคน โอเคอ่าคนเมาคือบ้าลิงกอนแล้วหมูห้าคือกบใช่แล้ว ผมเป็นอ่าเฮ้ยจริง